ปีศาจมาแล้ว หนูน้อยรีบกลับมาเร็วปีศาจมาแล้ว
ปีศาจอยู่ไหน
ช่วยหง ช่วยห
ปีศาจอยู่ไหน
ง
ปีศาจอยู่ไหน
ช่วยหง
ช่วยหงกลับมา
รีบกลับมา
รีบกลับมา
ท่านยายอย่าไป ปีศาจมาแล้ว
ช่วยหง
ช่วยหงกลับมาดิ
ช่วยหงกลับมานี่ช่วยหง เออ
ท่านแม่
โอ้
ท่านแม่ท่านแม่
โอ้ โอ้
ท่านแม่ท่านแม่ อ้า
ช่วยหง
อ้า
ช่วยหง
ช่วยหง
ช่วยหง หลานสาวหลานสาวหลานสาวของข้า ท่านผู้ทรงศีลโปรดช่วยหลานสาวของข้าด้วยเถิดรีบช่วยหลานสาวของข้าด้วย
อาจารย์ไม่ว่าท่านจะเห็นหรือว่าได้ยินอะไรก็ห้ามออกมาจากอาคมเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม รอข้ากลับมานะนะ
ท่านผู้ทรงศีลโปรดช่วยหลานของข้าท่านผู้ทรงศีลช่วยหลานของข้าด้วยข้าขอร้องละ
ช่วย
หงอคงบอกว่าสิ่งที่เห็นหรือได้ยินล้วนลวงตา หาใช่ความจริงไหม ทุกอย่างลวงตา ไม่ได้การไม่ทันแล้วต้องช่วยเพื่อนมนุษย์ รีบไปเร็วเข้า แย่ละ ข้าหลงกลแล้ว ช่วยด้วย
ให้พี่ใหญ่ท่านอาจารย์แค่จากที่นี่ไปชั่วคราวพี่ไม่ต้องกังวลหรอก ไม่ใช่ปีศาจทุกตนจะชอบกินเนื้อเขานะ บางตนก็แค่จับเข้าไปชื่นชมก็เท่านั้นนะ บางทีท่านอาจารย์อาจกำลังร่าเริงอยู่ก็ได้ทำไมเราไม่แยกทางกันพี่ก็กลับเขาหัวกัวซานส่วนข้าก็กลับเมืองเกาเหล่าจวง หืม อืมดูก่อน นั่งนิ่งเป็นส้วมซึมอยู่ได้ ข้ารู้ว่าพี่อดคิดถึงท่านอาจารย์ไม่ได้เอาอย่างเงี้ยนี่กาฉี่ฉี่ <laughs> ถือไว้คิดถึงท่านอาจารย์เมื่อไหร่ก็ให้ดมเอาไว้ให้เจ้าเป็นที่ระลึกเนอะ <laughs> โอ้อุ้ย
เก็บของไปได้แล้ว
เออได้พี่ใหญ่ <laughs> พี่ใหญ่เราจะไปหาท่านอาจารย์กันที่ไหน
ที่นั่น
อ๋อ อู้